กราบหลวงพ่อแพรและเมืองน้ำน้อย ย้อนรอยวัฒนธรรม ณ บ้านพิกุลทองสามัคคี จังหวัดสิงห์บุรี
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศและคนไทยที่อยู่ในอีก 150 ประเทศทั่วโลกเข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคค่ะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทยทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกิน ศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาวิถีชีวิตชุมชน รวมถึงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ซึ่งจะมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้กับเราทุกๆวันอาทิตย์เวลา 11:05 น.ทางททบ 5 แห่งนี้นะคะ และพิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับแขกรับเชิญพิเศษของเราไม่มาเดี่ยวค่ะ แต่มาเป็นกลุ่ม นั่นคือกลุ่มสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 1-5 เพื่อมารอต้อนรับรุ่นน้องซีซั่น 6 ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ พวกเขาจะมาโชว์พลังความสามารถ และเปิดโอกาสให้กับรุ่นน้อง ได้ก้าวตามความฝันสร้างฝันให้เป็นจริงบนเวทีคิดใสไทยแลนด์ในปีนี้ค่ะแต่ตอนนี้เราจะมาเริ่มกันก่อนเลยนะคะ กับการท่องเที่ยวทั่วเมืองไทยในช่วงวิถีสี่ภาค วันนี้น้องแจนจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดสิงห์บุรีไปกันเลยค่ะ ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม และตอนนี้นะคะแจงก็อยู่ที่ชุมชนพิกุลทองสามัคคีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ซึ่งชุมชนแห่งนี้มีภูมิปัญญาชุมชนที่หลากหลาย แต่สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นมากๆเลยนั่นก็คือปลาทับทิมที่เขาเพาะเลี้ยงแบบพิเศษ แต่จะพิเศษอย่างไรนั้น ตามใจไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่คะแจนได้ยินมาว่าที่ชุมชนพิกุลทองสามัคคีแห่งนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปลาทับทิมมีความพิเศษมากๆไม่เหมือนที่ไหนเลย พิเศษยังไงคะผู้ใหญ่
คือปลาทับทิมของเรานะคะ
ค่ะ
กินกล้วยค่ะกินกล้วยค่ะ
เป็นยังไงคะผู้ใหญ่
ชุมชนของเราอ่ะ
ค่ะ
จะมีการปลูกกล้วยเยอะนะคะก็เอากล้วยที่สุกแล้วอ่ะ
ค่ะ
เอามาให้ปลา
ด้วยเหตุที่กล้วยน้ำว้ามีเยอะมากในชุมชนนี้แหละค่ะ จึงทำให้ชาวบ้านผุดไอเดียนำกล้วยน้ำว้าสุกมาปั่นกับวิตามินบำรุงปลา แล้วนำไปผสมกับอาหารเม็ด ก่อนที่จะนำไปให้ปลาในกระชัง เรียกว่าเป็นไอเดียที่พิเศษจริง ๆ นะคะ
การที่เรานำกล้วยเนี่ยค่ะไปผสมในอาหารมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ค่ะ คือกล้วยมีโปรตีนเยอะนะคะ
ค่ะ
ทำให้ปลาของเราเนี่ยโตเร็วสันหนาน้ำหนักดีถ้าใครได้ทานแล้วก็จะติดใจ
เพราะว่ารสชาติด้วยหรือเปล่าคะรสชาติจะหวานขึ้นอ๋อ
ใช่ค่ะ หวาน ใช่ใช่
แบบนี้ฟังอย่างเดียวไม่พอแล้วล่ะค่ะ เราต้องลองชิมปลาทับทิมของชุมชนพิกุลทองสามัคคีสักหน่อย ว่าจะเด็ดดวงสมคำร่ำลือขนาดไหน อ้าม คุณผู้ชมคะ บอกเลยว่าปลาทับทิมที่นี่เขาเนื้อแน่น หวานและไม่คาว แบบที่ผู้ใหญ่บอกไว้จริง ๆ ด้วยค่ะ นอกจากนี้ที่หมู่บ้านแห่งนี้ยังมีการทำกล้วยตากกระยาศาสตร์จากสารจากเชือก จากสารจากหวายยำหม่อง และแชมพู ที่รับรองเลยว่าคุณผู้ชมจะได้เรียนรู้วิธีการทำอย่างแน่นอนค่ะ
ชุมชนพิกุลทองสามัคคี เย้ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ต่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ใครที่อยากสัมผัสความประทับใจแบบนี้ก็มาได้เลยนะคะ ที่ชุมชนพิกุลทองสามัคคีแห่งนี้ ตอนนี้กลับมาพบกับพี่ปอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องแจนมากค่ะ จากจังหวัดสิงห์บุรี พักกันสักครู่ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยนะคะท่านผู้ชมจะได้พบกับสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ